สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับและตรงนี้เหมือนเดิมขอบคุณสำหรับพักยก 77 นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะฮะวันนี้3คู่จะมาจาก3ลีกในยุโรปเลยดูคู่แรกเราไปที่กาโชสไลอิตาลีกันก่อนเวลาเที่ยงคืนตรงนะฮะไปดูเวโรนาครับทีมอันดับ19วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโรม่าทีมอันดับ6ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน2-2นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับเรโรน่าดูไม่ได้เลยนะครับแพ้มา5เกมติดๆเลยนะฮะเกมล่าสุดแพ้ซัสโซโล2-1ครับส่วนทางโรม่าชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเล่นในทั่วยุโรปเอาชนะ SJK เฮลซิงกิ2-1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเวโรนาเกมรุกวันนี้จะมีทางโตมาอองรีกับทางซิมิเน่แวร์ดี้นะครับส่วนทางโรม่าจะมีทางนิโคโลซานิโอโลเป็น playmaker นะฮะหน้าเป้าใช้เป็นทางทัมมี่อับราฮัมครับก็ต้องบอกว่าเวโรนาแย่หนักมากนะครับพวกเขาแพ้มา6เกมติดๆเลยนะครับไม่ใช่แค่5นะฮะตัวเจ็บตัวแบนก็เยอะสภาพน่าห่วงเหลือเกินนะครับต้องมาเจอกับโรม่าที่ดีกว่าเยอะครับในเรื่องฟอร์มนะครับพวกเขาชนะมา3เกมติดแล้วขุมกำลังก็ต้องบอกว่าคุณภาพทีมของมูรินโญ่เนี่ยผู้เล่นของเขาเนี่ยสูงกว่าทางเวโรนาเยอะนะครับวันนี้แค่ชนะก็พอผมมองว่าโรม่าไม่น่าพลาดครับโรม่าน่าจะบุกมาชนะเวโรนาได้ถึงบ้าน2-1ไปคู่ที่2ไปดูกันที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กกันในเวลาตี 1ตรงนะครับไปดูมิทิลันครับทีมอันดับ5วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางโอเดนเซ่ทีมอันดับ7ครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นมิทิลันเอาชนะ5-1เลยครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับมิทิลันชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดแพ้ลาซิโอมาในถ้วยยุโรป2-1นะครับส่วนทางโอเดนเซ่ชนะ2เสมอ3ไม่มีแพ้เลยนะฮะเกมล่าสุดเอาชนะลิงบี้มา3-1ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้มิทิลันนะครับคริสโตเฟอร์โอลสันน่าจะกลับมาลงสนามนะครับหลังจากเกมกลางสัปดาห์เนี่ยพักเพื่อรอความฟิตนะฮะหน้าเป้าใช้เป็นทางโซริกาบาครับส่วนทางโอเดนเซ่จะมีทางฟรังโกทองย่านะฮะตรงกลางนะครับหน้าเป้าจะเป็นทางอิสซัมเยบาลีครับก็ต้องบอกว่ามิทลันมีพลาดบ้างนะครับในเกมยุโรปแต่ว่าในลีกยังไว้ใจได้นะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมา6เกมติดๆเฉพาะในซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กเนี่ยแหละนะฮะส่วนทางโอเดนเซ่เป็นช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันนะฮะไม่แพ้ใครมา6เกมติดๆเหมือนกันแต่หนักไปทางเสมอนะครับแล้วก็เล่นเกมเยือนค่อนข้างจะดีครับสำหรับทางโอเดนเซ่แต่ผมมองว่าถ้ามาวันนี้มาบุกมาแลกหมัดกันเนี่ยผมมองว่ามิทลันเจ้าบ้านหมัดหนักกว่าผมมองว่าวันนี้มิทลันน่าจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะโอเดนเซ่ได้ครับด้วยสกอร์2-1ครับคู่สุดท้ายเราไปที่สวีเดนออสเวนคานกันเวลาตี 1:10 นาทีเราไปดูนอร์โคปิ้งนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านอยู่ทางเยอร์กาเดนทีมอันดับ2ครับโดยคู่นี้เจอกันเกมล่าสุดเป็นนอร์โคปิ้งเอาชนะ2-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับนอร์โคปิ้งชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางวานาโม1-1ครับส่วนทางเยอร์กาเดนชนะ4แพ้1นะครับเกมล่าสุดเอาชนะโมแบบสุดมันเลยนะครับ3-2ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้นอร์โคปิ้งตรงกลางจะมีทางโจนาธานเลวีนะฮะหน้าเป้าจะเป็นทางคริสโตเฟอร์นีมันนะฮะส่วนทางเยอร์กาเดนจะมีโจเอลโอโซโรนะฮะเล่นหน้าคู่กับทางวิกเตอร์เอ็ดวาเซนครับตัวเก่งของทางเยอร์กาเดนนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นอร์โคปิ้งวันนี้ขาดตัวหลักทั้งแนวทั้งเกมรับทั้งมิดฟิลด์ไป2คนเลยน่าจะส่งผลกระทบพอสมควรนะครับฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ4เกมหลังเนี่ยชนะเกมเดียวต้องมาเจอกับทางเยอร์กาเดนที่อยู่ในช่วงฟอร์มดีนะครับ5เกมหลังชนะซะ4ครับแล้วเกมเยือนต้องบอกว่าไว้ใจเชื่อใจได้เลยนะฮะต้องบอกว่าไม่ เพราะว่าเชื่อใจได้เพราะว่าชนะมา 3 เกมติดทุกรายการในการเล่นเกมเยือนก็ต้องบอกเยอร์กาเดนเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนค่อนข้างจะเก่งเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้เยอร์กาเดนดีพอจะบุกมาปราบเลยครับผมมองว่าเยอร์กาเดนจะบุกมาชนะโนคอปปิ้งได้ถึงบ้าน2-1ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่กาโชซิลาอิตาลีครับเวโรนาจะเล่นในบ้านแพ้กับทางโรม่า 1-2 ครับคู่ที่2ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กมิทิลันจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะโอเดนเซ่ได้2-1ครับและคู่สุดท้ายครับสวีเดนออสเวนคานครับโนคอปปิ้งเจ้าบ้านจะแพ้ทางเยอร์กาเดน1-2ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ